สวัสดีครับวันนี้มารู้จักพระหล่อโบราณโคราชคือพระปกพิมายขนาดห้อยคอนะครับเป็นพระหล่อโบราณในยุคเก่านะครับสร้างประมาณปี 2470 กว่าถึง 2408 กว่าพระปกพิมายห้อยคอเนี่ยมีอยู่หลายพิมพ์นะครับพิมพ์แรกก็คือเป็นพิมพ์พิเศษนะครับพิมพ์ฐานสูงพิมพ์นี้2องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ2องค์นี้เป็นพิมพ์กลางครับ2องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กด้านบนจะเป็นพิมพ์พิเศษเป็นพิมพ์ต้อครับทีนี้มาดูชัดๆหน่อยหน้าตาของพิมพ์พิเศษพิมพ์ฐานสูงเป็นยังไงลักษณะพิมพ์ฐานสูงเนี่ยก็จะมีนะครับฐานนาคอยู่5ฐานแล้วก็ขัดสมาธินะครับตั้งอยู่บนนาคมีนาคปกอยู่7เศียรนะครับลักษณะเนื้อกับดำนะครับแดงอมดำลักษณะดอกจันนะครับดอกจันลักษณะนี้เป็นลักษณะเป็นดอกจันของทางโคราชนะครับทางพิมายจำดอกจันลักษณะนี้ให้แม่นๆนะครับดูเกล็ดนะครับการเข้ารูปเบ้าประกบนะครับเข้าเชฟมากเลยมีมิตินะครับชัดเจนนะครับเข้ารูปเราแต่งนี่เรียบร้อยมากเนื้อจัดนะครับ ที่2ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่จะดูนะครับตัวหน้าองค์พระจะนูนอวบนะครับตัวเกล็ดนาคจะนูนเด้งเกล็ดเต็มนะครับคอนาคตัวหัวนาคก็จะดูมีมิติเว้าลึกนะครับองค์นี้อาจจะมีเนื้อเกินทำให้เห็นความลึกของคอนาคแต่องค์นี้นะครับสวยนะครับเห็นคอนาคเว้าลึกนะครับหน้าพักเต็มนะครับหูตาจมูกปากเด้งเลยด้านหลังกันครับเห็นไหมจำลักษณะตัวดอกจันนะฮะเป็นศิลปะงานของพระหล่อโคราชบ้านเราของสายพิมายรายละเอียดพระจะเด้งชัดหมดเลยนะครับสวยนะครับดูการแต่งข้างครับเก็บเข้าซอกเข้ามุมเรียบร้อยมากพระอ้วนล่ำหนานะครับดูก้นนะครับต่อไปเป็นพิมพ์กลางครับพิมพ์กลางก็จะสภาพก็จะ drop ลงมาหนึ่ง step นะครับความคมก็จะ drop ลงมาอีกหนึ่ง step ตามซอกนะครับก็ยังเห็นความคมไม่สู้พิมพ์ใหญ่นะครับตามคอนาคนะครับด้านข้างนะครับก้นนะครับพิมพ์กลางด้านหน้าด้านข้างนะครับด้านหลังอันนี้เป็นสำริดเงินนะครับเนื้อออกขาวอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กจะเริ่มเห็นขนาด drop ลงมาเห็นไหมครับตะเข็บข้างก็จะหนาขึ้นนะครับหนาขึ้นมีรอยปิ้นของขอบความคมของร่องคอนาคก็จะเริ่มตื้นขึ้นเห็นไหมฮะถ้าเทียบกับพิมพ์กลางพิมพ์กลางก็จะมีมิติของร่องคอนาคความคมนะครับความใหญ่นิดหน่อยนะครับยิ่งเทียบกับพิมพ์ใหญ่แล้วก็ยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีความคมความลึกของคอนาคลดหลั่นลงไปด้านขวาเป็นพิมพ์ใหญ่ตรงกลางเป็นพิมพ์กลางด้านซ้ายมือสุดเป็นพิมพ์เล็กเห็นไหมฮะมีความชัดเจนของพิมพ์ความแตกต่างของขนาดพระอาจจะไม่ดูชัดเจนมากแต่เทียบจากลักษณะของคอนาคเป็นหลักนะฮะเห็นไหมความอ้วนล่ำใหญ่มาดูพิมพ์เล็กอีกองค์หนึ่งความชัดความลึกของคอนาคการแต่งเข้ารูปนะครับปีกจะกว้างกว่าจะแต่งไม่เข้ารูปไม่เหมือนพิมพ์ใหญ่อยากจะแต่งเข้ารูปนะเข้ารูปนี้พระมีความหนากว่าเทียบกับพิมพ์กลางพระก็จะมีความหนากว่าพิมพ์เล็กถ้าเทียบกับพิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่ความหนาพิมพ์ใหญ่ก็จะหนากว่าเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่จะอ้วนล่ำบึกกว่าพิมพ์กลางและพิมพ์เล็กมันแยกพิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์พิเศษฐานสูงพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อจะแกะศิลปะแยกออกไปเลยพิมพ์ต้ออาจจะคล้ายพระโกทางลพบุรีนะครับแต่ลักษณะเห็นไหมฮะดอกจันด้านหลังเป็นลักษณะชัดเจนเลยการแต่งเข้ารูปเข้าเชฟนะฮะเห็นไหมฮะแต่งตามโค้งเว้าของเกล็ดนาคค่อยของตัวคอนาคที่สวยนะครับอันนี้คือพิมพ์ต้อนะครับเอาละครับ EP นี้มาแนะนำพระปกพิมายห้อยคอนะครับเดี๋ยว EP หน้า มาเรียนรู้การดูปกพิมายห้อยคอดูยังไง แท้เก๊วันนี้ก็จะจบคลิปก็ขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับ FC นะครับอยากจะดูคลิปดีๆเกี่ยวกับการสอนดูพระโคราชก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับ คลิปดีๆที่เรานำเสนอในโอกาสหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ